อร่อยไหม
ไง
อร่อย กินด้วยได้ไหม ขนมเด็ก เอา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 จะกินแต่ขนมเฮียเหรอแม่ อย่าเห็นเฮียนะลูกเด้อ อย่าทำหกนะครับ อร่อยไหม
ไง
แม่ไฟซื้อมาให้อีกแล้วนะตั้งเยอะเลย รู้ไหม เฮ้ย ทีละชิ้น ทีละชิ้นครับ <laughs> กินทีละชิ้นเด้อ ตัวจริงคือรอก็ได้รูปแท้ ฮะ หนูไปคือรอแถว่า ไปคือรอแท้นอ กินนมด้วยนะ กินขนมและกินนมด้วยโอเคไหม
เงี้ยว
โอ้กินแต่ขนม เสื้อพี่หม่อน <laughs> ใส่เสื้อพี่หม่อน งามบ่เสื้อ
หนึ่ง
อืม เสื้อมอน เสื้อมอน เสื้อพี่มอง กินทีละคำโอ้ทีละชิ้นอย่ายัดใส่หลาย กินช้าๆ น้องครับ น่ะ มันจะติดคอได้บัดนี้ เฮ้ย อร่อย อร่อย อร่อยที่สุดเลย
อะไร
อร่อย แม่เอาไว้ให้เช็ดมือ อร่อย ใกล้หมดหรือยัง ไหนแม่ดู
ใจ
หมดแล้วยัง
เกี่ยว
ใกล้แล้ว กินซาซา มันมีคนแย่ง
เบา
เดี๋ยวมันจะติดคอ มันมีไผแย่งกินลูก
เรา
ไอ้เปาบ่กินขนมเด็กน้อย
ยัง
ติมก็บ่กิน พี่ติมก็บ่กินขนมเด็กน้อย
ยัง
หืม
ไง
ครับ
ยัง
ไอ้คิมเก่ง
กา
ฮะ
ไก
ตาให้ ตาให้หยังน้องอีกบัดนี้ โอ้
ยิ้ม
ตาให้เข้ม อ้าว ตาเป็นหยังจังให้คิมน้อ คิมดื้อใช่ไหมล่ะ คิมดื้อไหม เออ คิมดื้อไหม น้องคิมดื้อไหมล่ะ น้องคิมดื้อไง ฮะ เอาหมดแล้ว มามากินน้ำครับ อ่ะ เอาจะเช็ดมือก่อน เช็ดมือก่อน โอเคหมดแล้ว ให้ไผ่ล่ะ มา เช็ดมือครับ เดี๋ยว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 ยังเช็ดไม่สะอาดจะพึ่ง ยังเช็ดไม่สะอาดเลย เดี๋ยวห้ามไปไหน แม่เช็ดมือก่อน เอาข้างนั้นมา อีกข้าง no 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 มดขึ้น มดขึ้น คิม มากินน้ำก่อน มาเช็ดมือก่อนลูก อีกข้างนึงเร็วๆเร็วๆมากินน้ำด้วยเอาอีกข้างนึงโอเค เก่งมาก เก่งไหมเดี๋ยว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  ขอบคุณครับ เช็ดสะอาดหรือยังเอามานั่งเช็ดมือเร็วๆใครใครคนเก่ง ใครคนเก่งเอาอ่ะเช็ดเอง เช็ดเองได้ไหม เช็ดมือตัวเองก่อนครับ อีกข้างหนึ่งด้วยครับ นั่นโอเก่งมาก เก่งครับ อืมครับผม เก่งมาก เออ เช็ดแบบนั้นแหละลูก ครับผม มามา เออ เช็ดทีละนิ้วแบบนั้นแหละเก่งมาก นี่โอเค เอาเช็ดอีกข้างหนึ่ง ครับ ครับพี่โม น้องฮาคิมอายุสองปีครับ <laughs> น้องอายุสองขวบสองปียังไม่ได้ไปโรงเรียน มากินนมก่อน นั่นเห็นไหมผ้าห่มน้องก็ไปทำของพ่อ มาเร็วๆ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 เนี่ยผ้าห่ม ครับผม หลับฝันดีครับพี่โม น้องคิมครับ เดี๋ยวตก น้องครับ มากินน้ำก่อนลูก มาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหัวโขกอีกมานั่งกินน้ำก่อนนี่ แน่แน่ ตุ๊กแกอยู่ตรงนั้นเอาตุ๊กแกอยู่ตรงนั้น ไปที่ล่ะไปที่ล่ะอ้าว อ้าว ไหนขวดน้ำน้องเป็นอะไรรูปอะไร แอม แอมโอ้ย ค่อยๆกิน เอ้ย เอออ่าเช็ดออกเช็ดออก ค่อยๆกิน แฮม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  ค่อยๆเกิน <laughs> เห็นไหม การกินน้ำรีบรีบแล้วเป็นไงสำลักไหมครับ เห็นไหมเออมานี่มาแม่เป่าให้มาแม่เป่าหัวให้มามานี่มา ก็มา เพียงอ่า น้องรีบเห็นไหมมัวจะอยากไปเล่น มามามา อ่ะ
เจ็บเจ็บดู
อ้าวเจ็บจูช้าง
มา
ฮะ อิ่มหรือยังน้ำ
ไอ้ปิ๊บเด็ก
เอาเจ็บปากได้กับเจ็บปากได้กับเจ็บจู ทำดีๆ ทำดีๆ ไหนน้องเจ็บอะไร หมอหมอทำอะไร หมอทำอะไรให้น้อง หมอรักษาน้องน้องไม่สบายหมอก็รักษาน้อง โอ้ย ครับผมพี่โมน้องสองปีครับ เด็กสองปีที่ดื้อมากเลยครับ เพิ่งอายุสองปีสองปีได้สองปียี่สิบกว่าวันเองครับ สองปียี่สิบ ยี่สิบสองวันยี่สิบสามวันยี่สิบสี่วัน โน อย่าฆ่าผ้าเอาผ้าไปเก็บก่อน เด็ก เด็กโตเขาไม่ดูดผ้านะครับ เดี๋ยวฟันผุครับเอาไปเก็บครับมาแม่ขอ นี่นี่คิมมาดูตัวเองนี่มา มาดูคิมเร็วๆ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 ลงมาดูคิมเร็วๆเร็วๆน่ะผ้าห่ม อืมอืม ตกเดี๋ยวตก เอา ใส่ถุงเท้าก่อน คิมเอ้ย น้องชื่อน้องฮาคิมครับ ใช่ไหม ไหน ใครชื่อฮาคิม ฮาคิมไหม ตาเออยู่นี่ ตาแก่อยู่ตรงนั้นดิ ว้าย ไปไปที่นอนน้อง ไปที่นอนน้อง ไปตรงนู้น ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวตกไป ไปที่นอนน้อง ไปที่นอนน้องเลย เห็นไหมที่นอนน้องก็ไม่ใช่ที่นอนแล้วครับ มันคือสนามเด็กเล่นของน้องฮาคิมครับ ไหนตุ๊กตาพี่ต่ายอยู่ไหน ไหนพี่ต่าย ไหนพี่ปา เดี๋ยวแม่ต้องปูที่นอนให้ใหม่ อู้ พี่ช้างอ่ะ ฮาคิมครับ น้องฮาคิม <laughs> ใครชื่อฮาคิม เราเจ็บคอ ไม่ร้อง น้องฮาคิม เจ็บคอเนี่ย เอาถ้าเจ็บ เจ็บคอไม่ได้กินไอติมเลยนะ ถ้าเจ็บคอไม่ได้กินไอติมไปหาหมอด้วยนะ หมอฉีดจึกๆนะ อืม ลงมา โอ้ย นี่มาดูตัวเองนี่ มาดูน้องนี่ มาดูน้องนี่ มาดูคิมนี่ นี่ เอาเร็วๆเร็วๆดูคิมไหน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  ไหนคิมไหน ไหนคิม ไหนคิม มาดูตัวเองสิ จะได้รู้ว่าดื้อขนาดไหน มา ดื้อไหม ไหนดูไหม ดูตัวเองไหม ไหน ไหน วาย ใครดิ ใครนี่ เอ้ย คิม เบิ้งเล็กหน่อยดื้อเบิ้งแม่จะเอาปูหนีบขา เฮ้ย คิม นี่แม่นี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 ่ไพ่นี่ไหนดูตายตาโตๆสิ ไหน ไหน ไหนมันดื้อไหมนี่ อ๋อไม่มีคนดูแล้วถ้างั้นดื้อๆแบบนี้ แม่ปิดแล้วนะ คุยไหม คุยบอ คุยบอคิม คุณหมอคิม เอายามาทาเร็วๆ คุณหมอครับ ลงดีๆครับคุณหมอ โอเค เห็นไหมเหนื่อยเห็นไหม น้องเหนื่อยไหม เอาตัวนั้นไปไว้ เอาตัวไหนไปเก็บครับ คิมครับ อืม โอเค ตัวนั้นไม่ใช้ใช้ไม่ได้ โอเค ตัวนั้นไม่ใช่ของเด็ก อ่ะ ตัวนี้ของเด็ก นั่งลงดีๆครับ โอ้ย โอเค เอาไว้อันนี้เอามาอันหนึ่ง เอาแซมบักมา เนี่ยเอออันนี้แหละลูก ครับผม นั่งลงดีๆโอ้ย มามาซิมาแนะนำซิไหนคุณหมอ
ฮายา
ไหนคุณหมอทายาซิ
ฮายา
อ่าน้องถือกล้องไว้ อ่าน้องถือไว้เดี๋ยวแม่แกะเดี๋ยวแม่อันนี้ให้ อย่ากดนะ อ่ะได้แล้วได้แล้ว อ่ะ อ่ะได้แล้วลูก อ่ะ อ่ะนี่ นี่ของน้อง นี่ของน้อง คุณหมอทายาแขนค่ะ
ให้
เอาทาลิ่งยังไหน
หมอ
หมอ คุณหมอมาทาแขนหน่อยค่ะ เอามาทาแขนแล้วก็นวดให้ด้วยนะคะ
เฮ้ เฮ้เดียว
อ๋อ โอ้ โอ้ โอ้ย คุณหมออย่ามั่วครับ คุณหมออย่ามั่วครับ
ฮาดู
ถ้าอยู่แล้วถ้าตู้บ่ได้นั่นมึงที่ล่ะ เอ้ยเจ็บไหม อยู่ดี
อ่า
ๆดื้อเนาะหำ ดื้อแห้ง แม่จะปิดแล้วเอาบ๊ายบายบ๊ายบาย แม่ไม่ให้คุยน้องคิวแล้ว น้องคิมไม่คุยแล้ว น้องคิมดื้อ
คุย
ฮะคุยบอคุยก็ดื้อคักแท้
คุย
น่ะ นอนนาน เย่ อืม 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 เฮ็ดหยัง <laughs> เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกจากหมอนคาง เฮ้ยความดื้อ เศร้าสำลักน้ำหรือยัง ฮะ ทำอะไร ทำดีๆน้องเคียม งั้นแม่วางละ คุยไหม โอ้ยอย่าดื้อเลยลูกเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่จะเอาหมอนออกเบิ่งเบิ่งเบิ่งพอแล้วพอแล้วลงมา ลงมา ลงมาเลย ไปแล้วบ๊ายบาย